กว่าจะถึงบ้านนะเนี่ย โอ้ มืดละ ฝนตกด้วยวันนี้ ดีแล้วพกไฟฉายมาด้วย เปิดเลย นี่ ไม่รู้จะมองเห็นไหม แต่ถือแบบนี้มองไม่น่าเห็นหรอก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เออ ล้ม โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ล้ม โอ้ บ้านไม่เห็นเลย อยู่ไหนเนี่ยบ้าน เจอละบ้าน เฮ้ย ทำไมบ้านแปลกๆ ช่างเถอะ น่าจะบ้านเรานี่แหละ ราคามือสอง เปิดประตู เอ๊ะ ทำไมบ้านแปลกๆ เนี่ย บ้านมีไฟไหมเนี่ย มือสอง ราคาถูก 20 บาท <laughs> ตังค์ไม่ค่อยมี เนี่ย ไม่มีหลอดไฟ มีแค่เทียนนี่นะ โอ้โห บ้าน เออ เสือกอะไรนั่นอะ เออ เสือกอะไร ลองไปดูหน่อย เออ เออ โอ้โห เทียน เกะกะ ออกไป อุ้ย <laughs> มืดเลย นี่ไงเสือก โอเค เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ เทียนตก <laughs> โทษที โทษที ต้องขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่มีที่นอนเหรอเนี่ย ข้างล่าง น่าจะข้างบน โอ้โห ไม่มีบันไดดีๆ ให้เลย ต้องทิ้งไฟฉาย เอ๊ะ ว้าว ต้องปีนขึ้นไป อึด ฮึด เออ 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 เอ้ย เอ้ย ฮึด โอ้ย ปีน อึด โอ้ย มองไม่เห็น อึด อึด ปีน อูด โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรข้างบนเนี่ย ใครวะ โอ้ย นายคือใคร ตอบฉันหน่อยสิ แล้วเทียนอะไรเนี่ย นี่นะ <laughs> ทำไมไม่ตอบ ตอบดิ เออ ไอ้นี่นี่ เจ้า อ้าว หัวกะโหลกนี่นะ อุ้ย บ้านนี้บ้านอะไรวะเนี่ย เออ แล้วพูดได้ไหมอะนายอะ เฮ้ย พูดได้ไหม เอ๊ะ พูดได้ไหม พูดได้ไหม เออ โอ้ เหมือนจะพูดไม่ได้ โอ้ย บ้านนี้ไม่ดีเลย ราคาตั้ง 20 บาท ซื้อมาม่ากินได้ตั้งหลายห่อ เออ เฮ้ย เฮ้ย นายพูดได้เหรอ อ้าว ไม่ตอบ ทำไมไม่ตอบ เป็นเกย์เหรอ เป็นเกย์เหรอ โอ้ โอ้ ร้อน เทียนโคตรร้อนเลย โอ้ย ไม่ใช่เทียนสิ มันคือหมวก นายพูดได้เหรอ ใช่ ฉันพูดได้ และฉันคือหัวกะโหลกลอยได้ ฉันจะฆ่านาย นายไม่รอดแน่ เออ เหี้ย Oh no จบแล้ว มีแค่นี้แหละ